รอแป๊บรอแป๊บ
สมจิตไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยถ้าเบียร์เขาจะเป็นคนกำแพงแต่เขาชอบเพลงอีสานดูยังไก่ดิ
รอแป๊บ เนี่ย นะ
ทำไมฮะ
ไก่ยังชอบเพลงใต้เลยไหม
ใช่ไหม เดี๋ยวเขาก็ถามมึงเดี๋ยวเขาก็ถามมึงเชื่อกูเหอะ
โอ้คนเยาวราชชอบเพลงใต้เลย
บินมาบินมาบินเรื่อยมาเล่น
ไม่สนใจด้วยไม่สนใจมึงด้วยที่ดูนั่งคุยกันอยู่เนี่ยไม่สนใจมึงเลยอ่ะ
คุยกันนิมิตดีกว่าป่ะคุยกันนิมิต
ทำไม
ผม
คุณที่ยืนนี่มันไม่นิ่งผมสังเกตดูมันสิเมื่อกี้นะเนี่ยเบียร์เขายืนนิ่งๆไอ้เล้านี่มันปวดเยี่ยวเหรอหรือว่าอะไร ยืนไม่นิ่งเลยอ่ะ
ยัง
อายุอะไรเนี่ยดูดิ
ทำงานอะไรยังไม่รู้เลย
ตอนนี้ทำงานอยู่บริษัทครับผมบริษัท
อะไรล่ะ
พูดได้ครับ TKS ครับผม TKS สยามเพชร
ทำไมบริษัทอะไรจะพูดไม่ได้ TKS
TKS สยามเพชร
TKS กูก็พูดได้ TKS TKS ทำไมกูพูดไม่เป็น
โอเค
TKS TKS TK น้าพูดทุกคนนะพอมารายการทุกคนผมพูดได้ชื่อบริษัทพูดได้สิวะทำไมพูดไม่ได้
เกรงใจ
เขา
เอาเกรงใจ
เกรงใจเขาเกรงใจ
เกรงใจไง
เดี๋ยวหาโปรโมทเงี้ย
ว่าจะพูดดีไหมนะครับ
ทำอะไร TKS ทำอะไร
ทำเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์ครับผมแล้วก็
TKS ทำสิ่งพิมพ์
ใช่ครับผมอยู่ทีม project engineer ครับผมทำทั้งสิ่งพิมพ์แล้วก็งานข้อสอบพวกอะไรเงี้ยครับทำหมดทุกอย่างครับ
งานอะไรนะ
ข้อสอบของนักเรียนทั่วประเทศนะครับ
พิมพ์ข้อสอบเว้ย พิมพ์ข้อสอบเว้ยแสดงว่าเรารู้ก่อนเลยดิ
เป็นบางจุดครับที่เขาอนุญาตให้เข้าไปตรงนั้น
ไม่เราสามารถดูได้ไหมว่าข้อสอบแล้วเราเอาขโมยไปขาย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเขามี safety ครับ
เขาต้องมีระบบป้องกันดิ
เขามีระบบป้องกันครับผมไม่ให้ใครเข้าไปครับ
เสียดาย
พี่อายุขนาดนี้พี่จะไปสอบเข้าอะไร
ก็
ไม่กูจะเอาไปแล้วกูขายดิกูเป็น
โอ้ยไปขาย
เอาว่าหุ้นกัน TKS
ก็เขาบอกเราไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้นะแล้วเราได้ร้องเพลงไหม
ร้องครับสมัยตอนอยู่วัยรุ่นหรือว่าอยู่ทางโรงเรียนนะครับก็มีการประกวดร้องเพลงหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
สมมติเราออกจาก TKS เลยแล้วไปร้องเพลงอย่างเดียวไหม
ไม่เอาครับ
ไม่เอาเหรอ
พี่ อย่าพึ่งเลยยังไม่รู้มันจะเวฟไหน
ตรงนี้แหละครับที่เขาต้องถามว่าพูดบริษัทได้เหรอพูดบริษัทได้เหรอ ตรงพี่นี่แหละครับ ตรงอื่นเขาไม่เกรงใจเขากลัวพี่นี่แหละครับ
เขาไม่ได้กลัวอย่างอื่นเขากลัวพี่พาเขาตกงาน
ถามจริงว่า
ครับ
ที่เราทำงานอยู่ที่ TKS เนี่ยนะ
ครับ
เจ้าของเขาเอาเปรียบ
เนี่ยเขาบอกแล้วอย่าบอกชื่อ
ดีไหมเขาดีไหม
หัวหน้าแผนกดีมากๆครับผม ดีมากๆครับ
ชื่ออะไรหัวหน้าแผนกชื่ออะไร
ชื่อ VA ครับผม
พี่เอ
ครับสุดยอดสุดยอด
นี่สุดยอดเลยนะ
ช่วยทุกอย่างครับผม
เขาดีกับเราทุกอย่าง
ดีทุกอย่างครับ
ข้อไม่ดี โอเค
เอาเลยดีกว่าพี่
เอาแล้วเดี๋ยวพี่แข่ง
โอ้โหเพลงเป็นลางด้วยอยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้
เฮ้ย
เพลงในใจของนิมิตเลยอยู่บ่ได้ ตั้งแต่ร้องเพลงนี้
ถ้าหากวันนี้คุณมารายการกิ๊กดูแล้วคุณดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
ครับ
คุณจะออกจาก PKS ไหม
ไม่ออกครับผม
แน่นอนผมจะอยู่ทำไม
ผมไปตั้งแต่เปรี้ยงแรกเลย
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน